สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะเราจะมาพูดถึงข้อดีมาพูดถึงประโยชน์ที่จะได้รับจากดาวพระเกตุและจะมาพูดถึงข้อเสียรวมไปถึงสิ่งที่ต้องระมัดระวังจากการที่ดาวพระเกตุได้ทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้ซึ่งจะเกิดขึ้นในช่วงวันที่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 9 กันยายน ปี 2566 ค่ะเป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนเต็มนะคะที่แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลทั้งด้านบวกและด้านลบจากดาวพระเกตุที่ทำการโคจรยกย้ายในครั้งนี้ค่ะ และคิวนี้นะคะก็เป็นคิวของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีกรกฎค่ะชาวกรกฎท่านใดที่เช็คแล้วหรือว่าทราบแล้วว่าตัวเองนั้นเกิดอยู่ในลัคนาราศีกรกฎก็สามารถฟังคลิปนี้ได้เลยนะคะแต่ถ้าท่านใดยังไม่ทราบหรือยังไม่ทำการเช็คลัคนาเกิดของตัวเองก็สามารถดูจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้ค่ะผู้ที่เกิดในราศีกรกฎนั่นก็คือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 กรกฎาคมจนถึงวันที่ 15 สิงหาคมโดยประมาณค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาเช็คกันเลยสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎว่าในช่วงที่ดาวพระเกตุทำการโคจรยกย้ายราศีในครั้งนี้จะมีสิ่งใดที่เป็นประโยชน์เป็นข้อดีที่คุณจะได้รับและจะมีสิ่งใดที่ถือว่าเป็นโทษหรือข้อควรระมัดระวังที่คุณอาจจะได้เจอนั่นเองค่ะชาวลัคนาราศีกรกฎคะดาวพระเกตุนั้นเป็นดาวที่ไม่ได้มีภพไม่ได้มีบ้านไม่ได้มีเรือนเป็นของตัวเองเมื่อโคจรไปอยู่ที่ภพใดเรือนใดเขาจะไปกระตุ้นที่ภพนั้นเรือนนั้นเมื่อโคจรไปเจอกันกับดาวเคราะห์ดวงใดก็จะไปกระตุ้นไปส่งพลังให้กับดาวเคราะห์ดวงนั้นในครั้งนี้ดาวพระเกตุโคจรมาทับเนื้อทับตัวชาวลัคนาราศีกรกฎนะคะคือเข้ามาทับลัคนาราศีเกิดเลยเพราะฉะนั้นข่าวดีและสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังก็ย่อมมีเกิดขึ้นค่ะเรามาเริ่มกันที่ประโยชน์ก่อนนะคะที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะได้รับนั่นก็คือเรื่องของการเกิดลางสังหรณ์แม่นๆนะคะเป็นเรื่องของ sixth sense เป็นเรื่องของเรื่องเหลือเชื่ออย่างเงี้ยค่ะที่มีโอกาสจะเกิดขึ้นกับคุณชาวลัคนาราศีกรกฎได้ยินได้ฟังแบบนี้อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะมันเป็นข่าวดียังไงนั่นก็คือคุณสามารถใช้ลางสังหรณ์ใช้เซนส์ของคุณในการที่จะเลือกหรือตัดสินใจอะไรบางอย่างได้ถ้ามีงานสำคัญสำคัญที่คุณจะต้องเลือกระหว่างงาน A กับงาน B ให้คุณใช้เซนส์ใช้ลางสังหรณ์ว่าคุณเลือกอันไหนแล้วมันจะนำพาตัวคุณไปสู่ความเจริญก้าวหน้าได้เนี่ยค่ะมันก็จะเป็นอารมณ์ประมาณนี้นะคะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีกรกฎนั้นอาจจะได้เจอกับเรื่องราวที่มันแปลกๆนะคะซึ่งเรื่องราวแปลกๆตรงนี้มันอาจจะนำพาโชคอาจจะนำพาลาภอาจจะนำพาสิ่งที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึงมาสู่ตัวคุณแต่ว่ามันจะเป็นในแง่มุมที่ดีนะเพราะดาวพระเกตุเป็นดาวของสิ่งศักดิ์สิทธิ์เป็นดาวของวิญญาณธาตุบรรพบุรุษเป็นดาวของความเชื่อนั่นเองนะคะเทวดาจะให้การเกื้อกูลสนับสนุนเทวดาประจำตัวของคุณจะให้การคุ้มครองคุ้มภัยสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางจะให้การปกปักรักษาชาวลัคนาราศีกรกฎเป็นอย่างดีนั่นเองค่ะแม้ว่าจะเจอเรื่องแปลกๆหรือเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกแปลกๆอย่างไรก็ตามคุณก็จะได้รับความคุ้มครองจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นั่นเองนะคะประการต่อมาค่ะที่ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎนั่นก็คือในระยะนี้คุณจะมีจินตนาการมีไอเดียมีความคิดริเริ่มสร้างสรรค์มากกว่าช่วงเวลาอื่นๆนะคะตั้งแต่ 14 กรกฎาคมไปจนถึงวันที่ 9 กันยายน ปี 2566 เป็นช่วงที่ดาวพระเกตุโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณเป็นระยะเวลาเกือบ 2 เดือนเต็มเพราะฉะนั้นใช้ช่วง 2 เดือนตรงนี้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดใครที่ทำงานฟรีแลนซ์ใครที่ต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียงานคุณมันต้องคิดคอนเทนต์นะคะคิดเนื้อหาไม่ให้ซ้ำกับใครอะไรอย่างเงี้ยนะระยะนี้ค่อนข้างที่จะโลดแล่นดาวพระเกตุเป็นดาวของจินตนาการดาวของความคิดเมื่อโคจรมาทับเนื้อทับตัวก็จะทำให้คุณนั้นมีจินตนาการที่ล้ำเลิศนะคะมีจินตนาการที่โลดแล่นมากกว่าคนอื่นยิ่งใครที่อยู่ในวัยเรียนวัยศึกษาก็จะเป็นช่วงที่คุณมีความจำดีเรียนรู้เร็วจำสิ่งต่างๆได้เร็วนั่นเองนะคะถือว่าเป็นจังหวะดีๆก็ใช้ประโยชน์จากดาวพระเกตุตรงนี้ให้เกิดประโยชน์แก่ตัวเองมากที่สุดให้ได้นั่นเองนะคะประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎท่านใดที่กำลังศึกษาในเรื่องของธรรมะในเรื่องของศาสนาหรือกำลังฝึกจิตฝึกใจการปฏิบัติธรรมการภาวนาในระยะนี้เหมาะมากๆนะเพราะดาวสิ่งศักดิ์สิทธิ์ดาวของความเชื่อมาทับเนื้อทับตัวแล้วจะส่งผลทำให้คุณเข้าถึงเรื่องของธรรมะเข้าถึงในเรื่องของศาสนาเจาะลึกในเรื่องของการฝึกจิตฝึกใจได้ลึกซึ้งมากยิ่งขึ้นเป็นช่วงที่คุณจะเข้าถึงฌานได้ดีมากขึ้นนะคะเป็นช่วงที่คุณปฏิบัติธรรมได้ดีมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะเรียนรู้สิ่งนี้เหมาะกับสิ่งนี้เป็นช่วงที่หมั่นสวดมนต์หมั่นภาวนาแล้วเห็นผลดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะมันจะเป็นจังหวะที่ชาวกรกฎจะได้รับอิทธิพลจากเรื่องของธรรมะเรื่องของศาสนาเรื่องของการฝึกจิตใจได้ดีมากกว่าลัคนาราศีอื่นๆนั่นเองนะคะรวมไปถึงสิ่งที่คุณจะเจอในเรื่องต่างๆคุณก็จะคาดการณ์ได้ดีมากยิ่งขึ้นคาดการณ์ได้แม่นยำมากยิ่งขึ้นพอจะเดาใจคนได้พอจะอ่านใจคนออกนี่ก็คือเป็นผลพลอยได้ที่จะเกิดขึ้นจากอิทธิพลของดาวพระเกตุในครั้งนี้ด้วยค่ะ และสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกรกฎจะต้องพึงระมัดระวังนะคะ มันอาจจะเป็นโทษสำหรับใครบางคน นั่นก็คือการคิดมาก โดยเฉพาะการคิดไปในแง่ลบ เพราะดาวพระเกตุเป็นดาวของความคิดอย่างที่สมัยบอกไป และทำมุมโยกกันกับดาวมฤตยูในขณะนี้ด้วย ส่งผลทำให้ชาวกรกฎนั้นคิดลบค่ะ คิดมากขึ้น มีความเครียด มีความวิตกกังวลนะคะ เกิดการคิดในเรื่องต่างๆ บางทีเรื่องราวมันยังไม่เกิดขึ้นคุณเครียดไปก่อนจนอาจจะทำให้คุณเกิดความเครียดสะสมโดยที่คุณไม่รู้ตัว แล้วอาจจะทำให้ส่งผลต่อสุขภาพของคุณก็เป็นไปได้ ชาวลัคนาราศีกรกฎอย่าเพิ่งกังวลอะไรให้มากจนเกินไป อย่าเพิ่งกังวลในสิ่งที่มันยังไม่เกิดขึ้น อย่าเพิ่งคาดการณ์ไปในเชิงลบมากกว่าเชิงบวก พยายามมองความเป็นกลาง มองตามความเป็นจริงนะคะ อย่าอิงไปทางลบ คือช่วงนี้คุณจะมองโลกในแง่ลบมากขึ้นว่าอย่างนั้นเถอะนะคะ นี่คือโทษหรือว่าสิ่งที่คุณจะต้องระมัดระวังตัวเองให้มากนะ ประการต่อมาค่ะ ชาวลัคนาราศีกรกฎ ในช่วงที่ดาวพระเกตุมาทับเนื้อทับตัวครั้งนี้คือมาอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระจันทร์ อาจจะส่งผลทำให้คุณเกิดความโลภมากนะคะ เกิดความอยากได้อยากมี บางคนอยากได้อยากมีในแง่ของเงินทอง บางคนอยากได้อยากมีในแง่ของทรัพย์สิน บางคนอยากได้อยากมีในแง่ของความสวยความงาม ความหล่อ ความดูดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะทำให้คุณเกิดความโลภมาก หรืออยากได้อยากมีอะไรที่มันเกินตัว อันนี้สมัยต้องขอบอกกันตามตรงนะคะ เพราะฉะนั้นเบรกอารมณ์ในเรื่องของความอยากได้อยากมีของตัวเองให้ลดลงหน่อยนะ ช่วงนี้มันอาจจะรู้สึกว่า อยากหาเงินเยอะอยากได้เยอะๆได้คืบจะเอาศอกเนี่ยอารมณ์มันจะเป็นประมาณนี้นะคะ ก็ต้องขอบอกกันตามตรงนะ ถ้าเกิดว่าคุณสามารถที่จะควบคุมตัวเองได้นะคะ สามารถที่จะรู้ว่าอันไหนมันพอดีลิมิตของตัวเองคืออะไรอย่างเงี้ยมันก็โอเคไปได้นะคะ แต่ถ้าท่านใดนะตาลุกวาวมีคนเอาผลประโยชน์มาหลอกล่อคุณยิ่งลงทุนเพิ่มไปอีก มันก็จะเกิดการถูกหลอกถูกโกง หรือเกิดข้อเสียหายในเรื่องของการเงินการทองได้มากขึ้นนั่นเองนะคะ อันนี้ก็ต้องระมัดระวังกันไว้ด้วย นี่คือสิ่งที่อยากจะมาเตือนกันสำหรับชาวกรกฎนั่นเองค่ะ ท่านใดที่มีโอกาสนะคะ ก็อยากจะแนะนำให้ทำบุญโดยเฉพาะการทำบุญที่ลงท้ายด้วยเลข9ก็จะมีเกณฑ์ส่งผลดีทำให้ดาวพระเกตุมีความเข้มแข็งมีกำลังเพิ่มมากขึ้น เมื่อดาวพระเกตุเข้มแข็งก็จะส่งอิทธิพลดีๆมาอย่างตัวคุณได้มากขึ้นนั่นเองค่ะ คร่าวๆเท่านี้สำหรับชาวลัคนาราศีกรกฎ สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวกรกฎทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ